สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะไก่นึ่งสมุนไพรจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายและทานอร่อยนะคะเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีจะเป็นกับแกล้มก็ดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้เราใช้สะโพกไก่ติดน่องนะคะ3สะโพกค่ะประมาณ700กรัมนะคะ เครื่องของสมุนไพรที่เราจะใช้นึ่งไก่นะคะก็จะมีตะไคร้3ต้นค่ะข่า1แง่งนะคะ รากผักชี2รากกระเทียม5กลีบ หอมแดง5หัวนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ปรุงรสชาติด้วยเกลือแกง1ช้อนชานะคะผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเราก็จะใช้พริกแดงจินดากับพริกเขียวจินดานะคะอย่างละ 4-5 เม็ดนะคะ รากผักชี1รากกระเทียมนะคะ จะเป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้ค่ะ 4-5 กลีบนะคะ พริกขี้หนูสวนประมาณ10เม็ดนะคะ จะทำให้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราส่งกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะ น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัว 1/4 ช้อนชาค่ะเกลือแกงครึ่งช้อนชานะคะ น้ำเปล่าต้มสุก1ช้อนโต๊ะค่ะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะมะนาวสด1ลูกค่ะผักชีโรยหน้านะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะให้เรามาเตรียมไก่ก่อนนะคะก่อนอื่น เนี่ยค่ะไก่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะบั้งเขานิดนึงค่ะ เขาจะได้สุกง่ายนะคะเวลาที่เรานึ่งแล้วเวลาที่เราหมักจะทำให้ รสชาติของน้ำหมักซึมเข้าไปในชิ้นไก่นะคะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะมาซอยตะไคร้เลยนะคะเพื่อที่จะเอาไปโขลกนะคะ ส่วนลำต้นที่เหลือนะคะให้เราบุบๆนะคะ แล้วเอาไปรองที่ก้นซึ้งค่ะ ข่าอ่อน ให้เรามาซอยเป็นแว่นๆอย่างนี้ได้เลยค่ะ รากผักชีก็เช่นกันนะคะ จะได้ง่ายต่อการโขลกค่ะ ส่วนใบมะกรูดนะคะ ให้เรามาเด็ดเอาเฉพาะใบนะคะก้านเอาก้านตรงกลางออกค่ะ จะเพิ่มความหอมเวลาที่เรานึ่งไก่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องหมักไก่กันนะคะ เราจะใช้ตะไคร้กระเทียมและหอมลงไปโขลกนะคะ ตามด้วยข่ากับรากผักชีค่ะ โขลกพอบุบๆนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่พริกในเครื่องหมักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำให้เด็กทาน ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานได้นะคะ เราก็จะใช้วิธีเป็นจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะโขลกประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เรามาทำการหมักไก่กันเลยนะคะ เอาสมุนไพรที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปหมักไก่เลยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ เกลือแกงค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อไก่เลยนะคะ เราหมักทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เรามาทำการนึ่งไก่กันนะคะ ให้เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ให้ท่วมซึ้งนะคะ เนี่ยค่ะ นำซึ้งลงไปวางได้เลยค่ะ ตะไคร้ที่เราบุบๆไว้นะคะ รองพื้นก่อนนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เขาจะได้ส่งกลิ่นหอมเวลาที่เรานึ่งนะคะ ไก่ที่เราหมักไว้ 15-20 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราเอามาลงนึ่งได้เลยนะคะ จัดเรียงให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่พอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้3น่องพอดีเลยค่ะ สมุนไพรที่เราเหลืออยู่ก้นนะคะ เราก็จะเอามาโรยที่ตัวไก่เลยค่ะ เขาจะได้ส่งกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนข้างแก่ค่ะ จากนั้นปิดฝาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมโขลกน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ ระหว่างที่เรารอไก่สุกนะคะ ให้เรามาโขลกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใครจะปั่นเอาก็ได้นะคะ แต่ครัวแคมป์บ้านๆชอบโขลกนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยรากผักชีนะคะ พริกขี้หนูสวนค่ะ เกลือแกงนะคะ ผงนัวค่ะ โขลกพอบุบๆก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ โขลกพอบุบๆประมาณนี้นะคะ เราจะไม่โขลกละเอียดมากนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรโบราณนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ โขลกให้เข้าๆกันเลยค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆจะปรุงรสชาติในครกเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ว่าเราต้องการรสชาติไหนนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดและตัดหวานนิดนึงนะคะ นะคะ จัดจ้านนิดนึงนะคะค่อนข้างเผ็ดนิดนึงค่ะ ชิมรสชาติตามต้องการได้เลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะตักพักโรยผักชีได้เลยค่ะ ตักใส่ถ้วยได้เลยนะคะ สำหรับซีฟู้ดบ้านๆของเราน่าทานมากๆค่ะ หากใครไม่สะดวกโขลกก็สามารถปั่นก็ได้นะคะ ในปัจจุบันนี้ส่วนมากจะพบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นแบบปั่นซะส่วนมากนะคะแต่ครัวแคมป์บ้านๆนิยมโขลกนะคะรู้สึกว่ามันหอมกลมกล่อมกว่าการปั่นค่ะ เนี่ยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะให้เราโรยผักชี เล็กน้อยนะคะเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะรอไก่สุกนะคะเราก็นึ่งผ่านไป25นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูไก่กันว่าสุกหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าไก่สุกหรือยังนะคะ ให้เราใช้ส้อมนะคะเสียบลงไปเลยค่ะ นี่โยกซ้ายโยกขวาไม่มีเลือดแสดงว่าสุกแล้วนะคะ โรยใบมะกรูดลงไปเพิ่มได้เลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ หอมแดงบุบใส่ลงไปอีกได้เลยนะคะ จากนั้นตามด้วยต้นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ จะเพิ่มความหอมให้กับ ไก่นึ่งสมุนไพรของเรานะคะ ปิดฝาให้ผักสลดแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเพียงแค่นี้นะคะไก่นึ่งสมุนไพรของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอร่อยมากๆค่ะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะหากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะอย่าลืมไปลองทำทานนะคะอร่อยมากๆแล้วก็หอมสมุนไพรมากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมกันค่ะ เนี่ยค่ะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะน่าทานมากๆค่ะส่วนวัตถุดิบและอัตราส่วนเราแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะหากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรโบราณรสชาติกลมกล่อมและจัดจ้านนะคะทานได้กับข้าวสวยร้อนๆหรือจะเป็นกับแกล้มก็ดีค่ะสำหรับเมนูนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันเมนูถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ